สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สิมากินข้าวแลงเนาะค่ะเนาะ มากินข้าวแลงนำกัน มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้าเด้อ บ่มีหยังหลายจ้ะ อั่น ซื้อไก่ไอ้เหนียวมาตัวหนึ่งเนาะ อั่น ว่ามื้อวันศุกร์ก็มาต้ม ตำน้ำพริกเนาะ น้ำพริกอันนี้ก็น้ำพริกธรรมดาเรานี่ล่ะจ้ะ ตำน้ำพริกใส่บักนาวจ้ะเนาะ ซื้อไก่มาจากไก่ ไก่เหนียวมาตัวหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ <laughs> กินมาฉีกกิน มีอยู่เท่านี้แหละจ้ะ อันนี้ก็ผักเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็คือผักของเรานะคะเนาะ สิกินแกล้มๆมันจ้ะ ข้าวหนึ่งจานเนาะค่ะเนาะ ข้าวหนึ่งจาน มาเด้อค่ะเด้อ มากินนำกัน แซ่บๆนำกันเนาะ มาแซ่บๆนำกัน จวดๆๆนำกัน เดี๋ยวขอเปลี่ยนที่ก่อน ขอเปลี่ยนที่สักหน่อยเนาะค่ะเนาะ มาเด้อจ้าเด้อ มากินข้าวนำกัน แซ่บๆแซ่บๆนำกัน เสียงอาจสิเป็นแปลกๆแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ <laughs> เป็นวิบวับบ่ทันได้หายดีจ้ะ มาจ้ะมา ฉีกเลยจ้ะ ฉีกเลย ฉีกเลย ฉีกเลยเนาะค่ะเนาะ เอาถักขอน่องเลยนะคะ หนึ่งน่องเนาะค่ะเนาะ มาจ้ะมา นี่แหละจ้ะ มาดูชีวิตเมียฝรั่งกินกันยังไง มีชีวิตอยู่ยังไงกันเนาะค่ะเนาะ บักถั่วจ้ะ บักถั่ว บักถั่วหน่วยสั่นแซ่บคือกัน มา มา อันนี้ใบ ใบ ใบหอมปีเนาะ ใบเลื่อยบ้านเฮาบ่เอิ้น อันนี้ก็ปาปริก้าเนาะค่ะเนาะ หวานดีจ้ะ นี่ก็สะระแหน่เนาะค่ะเนาะสะระแหน่ บ่ค่อยไอปานใดเด้อจ้ะบ่ค่อยไอปานใด มาอัปเดตเรื่องอัน มื้อนี้ก็ เนาะ มาเว้า เม้าท์มอยกันเรื่องเป็นโควิดจักหน่อยก็ได้ พอดีเป็นโควิดบ่ทันเซาเนาะ บ่ทันเซาดีจ้ะ แต่ว่า ที่เสียงหายนี่ ก็บ่รู้มันเป็นเพราะ เพราะอิหยังเพราะว่า ก็บ่ไอเดะจ้ะบ่บ่ค่อยไอปานใดเดะแต่ว่ายังเสียงหายแหมอัน ตอนตอนเป็นแรกแรก คืออาการคือสังเกตเจ้าของเนาะ แรกแรกเลยที่บ่ทันได้มีไข้บ่มีหยัง คือมีอาการเจ็บคอด้านนี้เนาะค่ะเนาะ เจ็บคอด้านนี้ เจ็บอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็ ตอนแรกก็พยายามสังเกตอยู่เจ้าของอยู่ว่าเออมันสิเจ็บไปเป็นแบบใดจั่งซี้นะ ถ้าเกิดมันบ่เซาจักเที่ยก็ว่าสิไปหาหมออยู่จ้ะเพราะว่าย้าน ย้านเป็นโรคแนวอื่นเนาะคันปล่อยมันไปเรื้อรังกว่านี้เดี๋ยวมัน เกิดเป็นโรคร้ายแรงเราสิรักษาบ่ทันจั่งซี้นะจ้ะก็คิด คิดนำเจ้าของอยู่ บัดทีนี้ ได้ประมาณอาทิตย์เดียว จั่งใดจั่งอั่น ตื่นเช้าขึ้นมา รู้สึกว่ามีอาการ ปวดหัว ครั่นเนื้อครั่นตัวคือ คือเป็นลางบอกมาแล้วล่ะว่า อั่น เป็นทรงสิบ่สำบายจั่งซี้นะ แต่มันก็บ่ได้ไอบ่ได้หยังเนาะบ่ บ่มีอาการอิหยัง ก็เลยไปเฮ็ดงานปกติเนาะเป็นปกติ รู้สึกว่าช่วง หลังเที่ยง ช่วง คือจั่งมันสิเป็นแรงขึ้นมากกว่าเก่าแหมก็เลย อั่น ไปขอยาหม้อง หม้องที่ทำงานเพิ่นเนาะ เม็ดหนึ่ง กิน ได้ยาได้ยากินก็ไคเดะ ก็ ก็ ก็ไคขึ้นอยู่จ้ะ แต่ หลังจากนั้น กลับมา กลับมาบ้าน คนเราในเมื่อเราแบบ คน มันสิไข้ มันสิ อาการไข้เรา เราก็เพลีย เราก็หยังเนาะ มันก็ คือร่างกายมันบ่ได้ปกติ ก็พักผ่อนอย่างเดียวเลยจ้ะ มื้อนั้น กลับมาฮอดบ้าน หาหยังกินแล้ว พักผ่อนเลยจ้ะ พักผ่อน แทบสิว่า ยูทง YouTube ก็สิบ่ได้เล่นมื้อนั้นจ้ะ เพราะว่า เพลีย บ่ไหวเนาะ รู้สึกว่ากลางดึก สิมีอาการ ไข้ขึ้นน่ะจ้ะ ก็ลุกขึ้นมากินยาเนาะ กลางดึกจ้ะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ไปเฮ็ดงานปกติอีกอยู่เดะ เพราะว่าบ่คิดว่าเจ้าของ มันบ่ได้เป็นหยังหลายปานใดแหม คิดว่าไปไหวนั่นแหมจ้ะ ไอก็บ่ได้ไออิหยังกะเดี้ยกะด้อ ก็เลยไปเฮ็ด เฮ็ดงานคือเก่า บัดทีนี้ ประมาณ เก้าโมงครึ่งเนาะ เก้าโมงครึ่งจ้ะ หมู่ เขามาทำงานอีกจากหม้องหนึ่ง หมู่เห็น หมู่ก็เลยท้วงว่า เอ้า คือเป็นรอยรอยว่าซั้น ก็เลยบอกกับหมู่ว่า อั่น บ่ อาการบ่ค่อยดีปานใดดอก อืม เป็น หนาวหนาวสั่นสั่นซั้นดอก อั่น มันมีไข้นำแหน่ บางเที่ย อั่น ซั้นดอกก็บอกหมู่เนาะ หมู่เลยบอกว่า เอ้า ไปตรวจยังว่าซั้น บ่ว่าซั้นว่า หมู่ก็เลยแบบไปค่ะ ไปตรวจเด้อว่าซั้น คันบ่ไปตรวจมันก็ เขามารู้ว่าเราเป็นโควิดทีหลัง ถูกปรับเดะว่าซั้นว่า หมู่บอกเนาะ เพราะว่า อั่น กฎหมายเขาออกมาหั้น เพราะว่าถ้าคุณรู้ว่าคุณเป็น คุณก็สิได้ป้องกันผู้อื่นเขานำ คล้ายคล้ายว่าใส่มงใส่แมสคันออกไปจากบ้านอิหยัง คันก็ว่าบ่ได้เป็นหยังก็ได้ว่าซั้นว่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาบ่ให้ใส่แมสเนาะจ้ะเนาะ เขาบ่ให้ใส่ผ้าปิดปาก สามารถย่างออกข้างนอกได้แบบสบายสบายแล้วนะ แต่ถ้าเรารู้ว่าเราเป็น ถ้าเรานั้นเราก็ เราก็ต้องใส่แมสใส่หยังเพื่อป้องกันบ่ให้เชื้อเราไปไอไปจามใส่คนอื่นจั่งซี้นะจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ เห็นกฎหมายบอกว่าคันเป็นบ่แรงพอไปเฮ็ดงานได้เขาก็บ่ให้อยู่บ้านจ้ะ คุณต้องไปทำงานแบบปกติ เนาะค่ะเนาะ อืม ไปตรวจ ขนาดอาการไข้ขึ้นมือสอง เอ่อ จั่งไปตรวจจ้ะ ตรวจก็พ้ออีหลี เป็นโควิดเนาะค่ะเนาะ อืม ก็โทรบอกหัวหน้า แจ้งบอกหัวหน้าตอนนั้นเลย หัวหน้าก็ถามว่า เจ้าพอเฮ็ดงานไหวอยู่บ่ ก็บอกกับเพิ่นเนาะ ก็บอกตรงตรงจ้ะว่าฉันเฮ็ดไหวอยู่ ฉัน แต่ฉันถามว่าฉันมีอาการไข้เพลียบ่ ฉันก็มีอยู่ แต่มันบ่ถึงกับร้ายแรงก็บอกเพิ่นเนาะ กินข้าวได้ปกติจ้ะ ได้ยินแต่คนอื่นเพิ่นเว้าตอนแรก บ้าน คันเป็นโควิดลิ้นบ่รับรสว่าซั้น ลิ้นสิบ่รับรส แล้วบ่ได้กลิ่นว่าซั้น แล้วมันบ่แม่นเนาะค่ะเนาะ สำหรับ Sue เอง Sue มีแต่หิวกับหิวแหม จักโควิดอิหยังบุ หากิน บางเที่ยกลางคืนสินอนน่ะเที่ยงคืน ยังลุกขึ้นมาหาแนวกินเฉยแหมค่ะหิวแหม ปกติบ่ไข้ ก็บ่ได้กินหลายปานนี้ บัดไข้ หิวนั่นหิวนี่ คือคนแพ้ท้องแหม แต่อยากหัวบ่ เอ่อ สรุปแล้วก็คือ Sue เป็นโควิดแต่บ่ได้มีอาการอิหยังร้ายแรงเนาะค่ะเนาะ ก็ไปเฮ็ดงานได้ปกติ แต่ว่าถามว่ามีอาการเพลียบ่ก็เพลียอยู่จ้าแต่หั้นไปเฮ็ดงานได้ ก็มาเว้าสู่หมู่ สู่พวกฟังเนาะค่ะเนาะว่า เดี๋ยวนี้มันโควิดก็บ่ต้องไปย้านมันแล้วจ้ะ บ่ได้ มันบ่ได้ร้ายแรงคือแต่กี้แล้วรึอาจจะเป็นเพราะว่า อั่น ตัว Sue เอง Sue ได้วัคซีนมา อั่น สามเข็มแล้วบุจ้ะ มันก็เลย สิมีภูมิต้านทานหลายแหน่เนาะจ้ะเนาะ ก็เลยบ่ อั่น ก็เลยบ่เป็นหยังหลายจ้ะ เรื่องของเรื่องมันเนาะ อืม เปลี่ยนวิธีก่อน อืม มื้อนี้ก็ได้มาอัปเดต การเป็นโควิด ว่ามีอาการเป็นยังไงมั่งเนาะค่ะเนาะ แต่คือสำหรับบางคนก็บอกว่าอาการหนัก แต่ว่าสำหรับ Sue Sue บ่เป็นหยังเด้อจ้ะเด้อ เจอแล้วเจอแล้วโควิดมาแล้ว อืม จักสิกินหยังผักหลายๆก็ได้ อืม ไอก็ไม่ไอนะคะเนาะ นี่บางครั้งบางคราวหน่อยนักหน่อยนะสิสิมีอาการไอจ้ะ แล้วก็ ไข้ขึ้นเป็นบางครั้งบางคราวแค่นั้นเอง อาการพอมีอาการเพลียๆจักหน่อยก็ ไข้ขึ้นก็คือกินยา ยาก็คือยาปกติบ่มีบ่เป็นยาแก้ของโควิดอิหยังก็ยา พาราเซตอิหยังเฮาธรรมดาจ้ะกิน กินยาเข้าไปก็ไข้จ้ะบ่มี อิหยัง มื้ออื่นก็ต้องไปเฮ็ดงานปกติอยู่คือเก่าเนาะค่ะเนาะ พรุ่งนี้วันจันทร์ วันนี้ก็ มากินข้าวแลงกับพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะแล้วก็มา อัปเดต เว้าเรื่อง การเป็นโควิดให้ฟังเนาะค่ะเนาะ <laughs> คือ ก็สิขอจบคลิปไว้แค่นี้ ก่อนเนาะค่ะเนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ อย่าลืมเป็นกำลังใจ ให้ Sue DK มาดามนอร์เวย์ด้วยนะคะเนาะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้สุ มามาดาม นอร์เวย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ